สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมากิระสัทธานนท์นะคะ อันนี้ในเฟซส่วนตัวเลยนะคะ ในเฟซส่วนตัวทีนี้มีเรื่องดีใจที่อยากจะมาเล่านะคะ อยากจะมาเล่าเป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้ฟัง มันเป็นเรื่องที่ดีกับปุ้ยมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงเนี้ย สถานการณ์โควิดเนาะ สถานการณ์โควิดแล้วทุกคนจะต้องคือจะมีผู้ที่ ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นคุณหมอขวัญคุณหมอของขวัญหรือ คุณหมอนายแพทย์อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะที่ออกมาแนะนำว่าทานวิตามินซีทานซิงค์ทานอะไรนะทานวิตามินดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทุกคนที่ออกมาคือใครที่ยังไม่ติดเนี่ยถ้ากลัวการติดโควิดเนาะก็จะหา นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้มากินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทีนี้ปุ้ยอ่ะอยู่สุพรรณแม่ปุ้ยอยู่เมืองกาญนะคะแม่ปุ้ยอยู่เมืองกาญปุ๊บ แม่ คือแม่โทรมาหาปุ้ยว่าบ่ายสองนะแม่โทรมาหาปุ้ยตอนบ่ายสองว่าแม่ติดโควิด แม่ติดโควิดเราก็ใจไม่ดีเนาะเราก็บอกว่าโอ้ยแม่ติดโควิดคือปุ้ยเนี่ยส่ง โปรตีนให้แม่กินตลอดส่งโปรตีนให้แม่กินตลอดแต่ว่าไม่ได้ส่งวิตามินซีนะส่งแต่พอแม่ไม่กินวิตามินซีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยยังไม่กินวิตามินซีแม่ปุ้ยกินตัวนี้คือปุ้ยส่งให้ไปกินอยู่แล้วด้วยทุกตั้งแต่7 เดือนที่ผ่านมานะคะกินทุกวันทุกวันวันละ2แคปซูลทีนี้แม่บอกว่า แม่เพิ่มไป3แคปซูลได้ไหมได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่เพิ่มไป3แคปซูลได้ไหมก็บอกได้ค่ะทีนี้แม่เขาก็พูดเนาะรอบบ้านติดโควิดกันหมดเลยเราก็บอกแม่ไม่ติดหรอกแม่ไม่ติดหรอก <laughs> เพราะว่าแม่แข็งแรงเราก็ให้กำลังใจแม่เนาะแม่ไม่ติดหรอกแม่ไม่ติดหรอกแม่แข็งแรงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ทีนี้จนวันที่11นะคะวันที่11แม่ไปโรงพยาบาลแม่ไปธนาคารปุ้ยจะอารัมภบทนะแม่ ไปธนาคาร เพื่อที่จะไปรับเงินคนแก่ แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วแม่ก็เข้า ห้องแอร์ ธนาคารเขาเปิดแอร์เย็นใช่ไหมเข้าห้องแอร์ปุ๊บออกแดด แล้วก็ คิดว่าตัวเองอะไม่สบายคือคนเราอะถ้าเข้าแอร์ออกแดดอะมันจะไม่สบายใช่ปะแม่เขาคิดว่าตัวเองอะไม่สบาย ทีนี้ก็ไปหาหมอฉีดยาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้แม่ก็เน้น เราอารัมภบทก่อนเราอารัมภบทก่อนนะคะเราแม่ก็คิดว่าตัวเองไม่สบายก็ไปหาหมอฉีดยาไข้ไม่ลดไข้ไม่ลดแม่เขาก็แปลกใจว่าทำไมแม่ไข้ไม่ลดก็เลยไปตรวจที่ท่าน้ำเขาจะมีตรวจฟรีสรุปแล้วแม่ติดโควิดแม่โทรมาบอกปุ้ยบ่าย 2:30 วันที่16วันที่17เช้าบ่ายโมงวันที่17เช้าบ่ายโมงนะคะปุ้ยก็เลย เอาตัวเนี้ยไป2ซองให้แม่ แล้วทีเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ไปให้แม่กินแล้ว คือวันที่16ปุ้ยบอกว่าแม่ให้คนที่ไม่ติดโควิดอะไปซื้อวิตามินซีมากินเลย วิตามินซีอะไรก็ได้นะคะ วิตามินซีอะไรก็ได้ให้กินเลย แม่เขาก็ไปซื้อมาเม็ดสีส้มที่เด็กๆเขากินน่ะนะคะ แล้วก็ให้แม่กินยาแก้ไข้ทุก4ชั่วโมง แล้ว17วันที่17นะวันที่แต่แม่ปุ้ยยังกินโปรตีน แล้วก็ปุ้ยบอกว่าแม่กิน โปรตีนปุ้ยปกติอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยบอกแม่อัดวิตามินซีไปนะคะ เช้า1เม็ดกลางวัน1เม็ดเย็น1เม็ดเพื่อที่จะให้มีภูมิต้านทาน คือไม่ให้โควิดมันกระจายไปทั่วเข้าใจปะไม่เพื่อที่จะไม่ให้เขาลงปอด สรุปแล้ว ผลออกมาของแม่เนี่ย มันเป็นเยอะเพราะแม่ปุ้ยเป็นเบาหวานด้วย มันเป็นเยอะก็เลยต้องไปโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวปุ้ยจดไว้ว่าคือหมอเนี่ยมารับวันที่17เนาะ3 ทุ่มไปโรงพยาบาล แล้วแม่ต้องอยู่ใกล้หมอ เพราะว่าแม่อายุ65แล้วเป็นเบาหวาน หมอก็เลยต้องให้อยู่กับหมอกลัวโควิดลงปอด แล้วทีนี้นะคะ พอวันที่18อ่ะ18แม่ก็อยู่ห้องพิเศษปกติอะไรเลย ทีนี้แม่ไอทุกคน โควิดมันลงปอดแม่ไอจนเป็นสีดำแม่เหนื่อยง่ายแม่ไอแต่ว่าแม่ก็ยังก็เลยถามแม่แม่กินโปรตีนปุ้ยไหมก็กินโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยปกติเลยแล้วก็หมอให้ยาฆ่าเชื้อมาก็กินปุ๊บจนนะคะวันที่19 20 21เดี๋ยวนะ ปุ้ยจดไว้อะ วันเสาร์วันที่เท่าไหร่21ปะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> จดไว้แต่ไม่ได้จดหรอกว่าแม่อยู่ห้องพิเศษ หมอให้ยาฆ่าเชื้อ20 21อ๋อวันที่21ทุกคนคือหมออะมาวัดปอดไปตั้งแต่วันที่17หมอมาวัดปอดตั้งแต่วันที่17แล้ว21เนี่ยเพิ่งจะมาเห็นว่าแม่ปอดไอโควิดมาลงปอดก็ย้ายไปอยู่ใกล้หมอใช่ปะ ทีนี้ ก็มีคนถามแม่ว่าเฮ้ยแม่ทำไมแม่ไม่เหนื่อยเลยคือคนอื่นเขาเหนื่อยใช่ปะคนอื่นเขาไอเป็นเลือดคนอื่นเขาเหนื่อยแต่แม่ปุ้ยไม่เหนื่อยแล้วก็แม่ปุ้ยอ่ะไม่ได้รับรสอะไรทั้งสิ้นไม่มีกลิ่นเลยไม่ได้รับกลิ่นไม่ได้รับรสอะกินอะไรก็ไม่คือไม่รับรสแล้วน้ำหนักลดมากทุกคนจาก85เหลือ72เขาบอกว่าเขาท้องอืด แม่ปุ้ยท้องอืดกินข้าวไม่ได้ไม่อยากกินจนน้ำหนักเหลือ72แล้วทีนี้แล้วทีเนี้ย พอวันที่ 21 เนี่ยไปอยู่ใกล้หมอใช่ไหมเขาให้ยาฆ่าเชื้อแล้วเขาไออ่ะจากสีดำอ่ะกลายเป็นสีเขียวธรรมดาสเลดสีเขียวธรรมดา แล้วทีแม่ก็เดินเข้าห้องน้ำได้คือปุ้ยเขาก็ไปศึกษาว่า คนที่ลงปอดเนี่ยเขาห้ามลงจากเตียงห้ามเข้าห้องน้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปน็อกในห้องน้ำแต่แม่ปุ้ยแข็งแรงมากแข็งแรงมากเพราะว่าเขา ปุ้ยอะให้แม่กินโปรตีนตลอดเวลากับวิตามินซีนะคะหมอเขาให้แค่ยาฆ่าเชื้อกับรักษาตามอาการแค่นั้นเป็นไข้แล้ววัดไข้นะจาก37 38อะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือจะบอกว่า โปรตีนกับวิตามินซีปุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่ยาวิเศษที่รักษาโควิดหายเข้าใจไหมแต่ที่ปุ้ยออกมาพูดเนี่ยเพราะว่า แม่เขามีภูมิต้านทาน คือโควิดกับวิตามินซีของปุ้ยเนี่ยเขาเป็นอะไรที่แบบว่าคือทุกคนแหละไม่ใช่แบบเฉพาะแม่ปุ้ยคือวิตามินซียี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมที่คุณหมอจอมขวัญของขวัญเขาออกมาพูดวิตามินซีอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ให้กิน ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือ ปุ้ยไม่ได้บอกว่าวิตามินของปุ้ยวิเศษกว่ายี่ห้ออื่นไม่ได้บอกว่าโปรตีนของปุ้ยวิเศษกว่ายี่ห้ออื่นแต่ ปุ้ยกินตัวนี้อยู่แล้วเขาดีมากๆสำหรับตัวปุ้ยคือเขาดีมากๆสำหรับปุ้ยและดีมากๆสำหรับแม่ปุ้ยและดีมากๆสำหรับพ่อปุ้ยเพราะพ่อปุ้ยก็ติดจากแม่แต่พ่อปุ้ยไม่ได้เป็นอะไรพ่อปุ้ยไปอยู่โรงพยาบาลสนามพ่อปุ้ยไปอยู่โรงพยาบาลสนามก็ ถามหมอไม่ได้ให้อะไรเลยนะหมอไม่ให้ยาแก้ปวดแก้ไข้อะไรเลยไปกักตัวเฉยๆก็ถามแม่ว่าถามพ่อว่าพ่อกินวิตามินซีกับปุ้ยของปุ้ยอยู่ไหมกินโปรตีนของปุ้ยอยู่ไหมเขาบอกกินตลอดอันนี้พ่อปุ้ยก็อยู่โรงพยาบาลสนามไม่มีอาการอะไรแต่แม่ปุ้ยอะคือหมอให้กลับบ้านวันนี้หมอให้กลับบ้านวันนี้แล้วแม่ปุ้ยอยู่บ้านคนเดียวเขากลัวเหนื่อยเขาก็เลยบอกว่าขอกลับบ้านพรุ่งนี้ได้ไหม เราก็แบบเฮ้ยโคตรโคตรดีใจเราอยากไลฟ์บอกทุกคนมากนะคะทุกคนจริงๆค่ะจริงๆค่ะคือทุกคน ไม่โปรตีนกับวิตามินซีของปุ้ยไม่ได้รักษาโควิดนะเพราะว่าแม่ปุ้ยเขาได้รับการรักษายาฆ่าเชื้อด้วย แต่ที่แม่แข็งแรงไวเพราะว่าเขามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงวิตามินซีคือทุกคนใครที่เป็นโควิดอ่ะหาโปรตีนให้คุณแม่ทานแล้วก็วิตามินซียี่ห้ออะไรก็ได้อันนี้ปุ้ยมาแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้ เข้าใจถึงโควิดแล้วพยาบาลเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมแม่ปุ้ยถามว่าพยาบาลคะโควิดมันลงปอดอะอันตรายไหม พยาบาลให้กำลังใจมากเลยค่ะเขาบอกว่าเห็นข่าวที่เขาตายกันไหมล่ะ เห็นข่าวที่เขาตายกันไหมว่าเขาตายเพราะว่าโควิดลงปอดปุ้ยก็บอก <laughs> สวัสดีค่ะ ปุ้ยบอก พยาบาลนี่โคตรให้กำลังใจเลย แต่โชคดีหน่อยที่แม่ปุ้ยไม่ได้จิตตกแม่บอกตายก็ตาย แต่ถ้าจะตายขอตายแบบไม่ทรมานได้ไหมปุ้ยก็บอกว่าแม่อย่าไปจิตตกตามพยาบาลแทนที่มันจะให้กำลังใจว่า ด้วยความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เตียงข้างๆแม่ไอเป็นเลือดกลับบ้านแล้วโกหกหมอว่าหายแล้วไม่เป็นอะไรแล้วสรุปแล้ว ตายกลับไปตายที่บ้านทีนี้แม่ก็ยังไม่ได้กลับวันนี้หรอกเพราะว่าถ้าแม่กลับไปอ่ะเขาไอ้นี่เขาไม่มีคนอยู่ด้วยเขากลัวเหนื่อย นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้แหละทุกคนคือแชร์เป็นวิทยาทานเลยนะแชร์เป็นวิทยาทานเลยนะคะว่า โปรตีนอะ ไม่ปุ้ยไม่ได้บอกว่าของปุ้ยนะคือโปรตีนกับวิตามินซีเป็นอะไรที่แบบว่า ดีต่อสุขภาพร่างกายดีต่อ ภูมิต้านทานนะคะใครที่เป็นโควิดคือเป็นแล้วก็แล้วแต่คือแม่เนี่ยขนาดแม่ปุ้ยอะกินโปรตีนอยู่วันละ3แคปซูล3แคปซูล3แคปซูลอะทุกวันนะเขาก็ยังติดโควิดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะมากับฝนก็ได้เนี่ยฝนมันตกคือแม่ปุ้ยก็ไปโดนฝนด้วยแล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ที่คนเขาแออัดด้วยแล้วทีนี้นายแพทย์เปี่ยมโชคเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าคนเคยเป็นโควิดแล้ว หัวยุ่ง หัวไม่ได้ยุ่งอีฉันทำเป็นหยิกหยิกอย่า คุณพรชัยแล้วมันก็คลายแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ คุณนายแพทย์เปี่ยมโชคก็บอกเนาะคนที่เป็นโควิดแล้วก็ยังสามารถกลับมาติดได้ถ้าภูมิคุ้มกันเราต่ำนะคะเนี่ยทุกคนซึ่งโปรตีนที่ปุ้ยกินอยู่อ่ะเขาตอบโจทย์กับปุ้ยเขาตอบโจทย์กับแม่ปุ้ยเรื่อง สร้างภูมิคุ้มกัน นะคะอันนี้แล้วแต่นะว่าใครจะทานยี่ห้อไหนนะแต่ยี่ห้อของปุ้ยเนี่ย ขอบคุณมากค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะของปุ้ยก็ไมเกรนก็หายปุ้ยคือปุ้ยเนี่ยทำงานกับจอคอมพิวเตอร์เนอะแล้วมันจะปวดเองโดยอัตโนมัติปุ้ยก็เป็นแล้วปุ้ยก็หายจากการทานโปรตีนนี่แหละแต่ปุ้ยโชคดีหน่อยปุ้ยทานทุกตัวทานโปรตีนทานวิตามินซีทานโกซีอะไรอย่างเงี้ยทานน้ำหยดอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆคือถ้าใครแชร์ได้อยากให้แชร์เป็นวิทยาทานนะคะทุกคนอยากให้แชร์เป็นวิทยาทานเพราะว่าขนาดเรากินโปรตีนแล้วเราก็ยังเป็นโควิดได้เลยเหมือนคนที่ไปฉีดวัคซีนก็ยังเป็นโควิดได้เพราะว่าเราไปอยู่ใน สถานที่ที่มันมีเชื้อโรคเยอะๆรับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือการออกกำลังกายปุ้ยยังบอกแม่ให้แม่เนี่ยแม่ปุ้ยยังบอกว่าถ้าแม่กลับบ้านมาให้แม่ออกกำลังกายตากแดดนะอะไรอย่างเงี้ย คือ ให้แม่ออกกำลังกายตากแดดแล้วก็กินอาหารที่แบบไม่เอาของหวานเลยปุ้ยบอกแม่เลยว่าแม่ห้ามกินหวานนะถ้าแม่กินหวานปุ๊บแล้ว เชื้อโควิดอ่ะมันจะกระจายไปเยอะนะคะเพราะว่าความหวานเนี่ยเป็น เป็นอาหารของไวรัสเลยทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแล้วแม่ปุ้ยเป็นเบาหวานนะทุกคนโชคดีขนาดไหน แม่ปุ้ยเป็นเบาหวานแล้ว7วันน่ะ7วันเองทุกคนไปเข้าโรงพยาบาลวันที่17 17 18 19 20 21 22 23 7วันไหมแต่แม่ปุ้ยอาจจะเป็นโควิดก่อนหน้านั้นใช่ไหมก่อนหน้านั้นใช่ไหมทีนี้เขาก็ได้รับยาฆ่าเชื้อด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ผสมผสานกันกับโปรตีนที่แม่ได้รับ ใช่ค่ะโปรตีนกับวิตามินซีทุกคนไปหาซื้อโปรตีนกับวิตามินซีมากินเลยนะใครที่กลัวเป็นโควิดใครที่ออกนอกบ้านแล้วพี่พรโชคดีมากพี่พรอยู่กับล้อมรอบด้วยโควิดพี่พรก็ไม่ติดเพราะพี่พรกินวิตามินซีกินกาแฟกินโปรตีนกินพัดนะคะ ใช่สุดยอดมากๆค่ะ จริงๆนะคะไปหามากินเลยวิตามินซีเนี่ยไปหามากินเลยยี่ห้อใดก็ได้อะไรก็ได้ทุกคนนะคะแม่แป๋วเป็นตอนไหนแม่แป๋วเป็น ตอนไหนไม่รู้รู้แต่ว่าไปตรวจแต่แม่เป็นไข้วันที่11แม่บอกว่าแม่เป็นไข้วันที่11เพราะว่าแม่ไปเข้าแอร์ตากแดดแล้วก็ตากฝน แม่ไปเข้าแอร์ตากแดดตากฝนแล้วร่างกายมันปรับตัวไม่ทันแม่ก็เลยเป็นไข้ก็ไปซื้อยาหมอมากินยาหมอแก้ไข้ที่คลินิกหนึ่ง3วันแล้วแม่ไม่หายไข้ปกติคนเป็นไข้อ่ะคือถ้ากินยาแบบ4ชั่วโมงมันจะหายแบบภายใน 1-2 วันใช่ไหมแม่เป็น3วันแม่ก็ยังไม่หายแม่ก็เลยสงสัยว่า ติดโควิดหรือเปล่า ก็เลยไปตรวจวันที่16แม่ก็เลยไปตรวจวันที่16แล้วบ่าย 2:30 รู้ผลว่ามันขึ้น2ขีด ก็เลยส่งผลไปโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเมืองกาญนะแม่ไปตรวจที่ท่าน้ำมันเขาจะมีจุดตรวจฟรีเนาะแย่จมูกแม่ขึ้น2ขีดก็เลยส่งไปนี้ผลออกมาวันที่17กลางคืน 3 ทุ่ม รถโรงพยาบาลมารับแม่เพราะว่าแม่เป็นเบาหวานด้วยแม่อายุ65ด้วยต้องอยู่ใกล้หมอพออยู่ใกล้หมอแล้วพอ17ไปโรงพยาบาลเขาหมอก็เอ็กซเรย์ปอดไป เอ็กซเรย์ปอดไปแล้ว20วันเสาร์ปะวันเสาร์ 2 ทุ่มถึงจะรู้ว่า แล้วแต่ค่ะจียอนแล้วแต่แต่ส่วนมากจะเป็นไข้ส่วนมากจะเป็นไข้นะคะแต่บางคน จียอนคะ มันจะมีบางคนเป็นแล้วอาการไม่ออกแล้วก็แข็งแรงแล้วก็หายไปโดยอัตโนมัติอันนี้สำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันเขาแข็งแรงนะคะบางคนร่างกายอ่อนแอก็เป็นไข้38 38ใช่ไหม38องศาคือแม่วัดไข้ตลอดแม่วัดความดันตลอด ซึ่ง แม่โชคดีมากๆที่ความดันปกติ ไข้จาก37 38เหลือ35แล้วก็มา36แล้วก็ 36.4 36.8 คือปกติเลย <coughs> ปกติเลยแต่ยังไอ <coughs> ยังไออยู่ เพราะว่ามันลงปอดใช่ไหม ไอจนไอเป็นสีดำทุกคน แต่ตอนเนี้ยแม่ไอแม่ได้ยาฆ่าเชื้อไปเนาะ ไอจนเป็นสีปกติ แต่เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่ แต่เหนื่อยน้อย ยังหายใจเหนื่อยอยู่ แต่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แม่ได้รับรสแล้วได้กลิ่นแล้ว แต่ยังไม่ปกติ หมอก็เลยให้ไปรักษาที่บ้านให้กลับบ้านได้ ด้วยจากที่แม่แข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะปุ้ยบอกว่าให้แม่กินวิตามินซี คือปุ้ยไปอ่านเจอในแอป TikTok มีคนหนึ่งเขาบอกว่าหนูแฟนคือตัวเขาอะเป็นโควิดแต่ไม่ลงปอด เขาก็เลยไปซื้อวิตามินซีมายี่ห้อหนึ่งกิน เช้า 1 เม็ดกลางวัน 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดซึ่งเขาก็ไปซื้อยี่ห้ออะไรมาไม่รู้ 1,000 มิลลิกรัมก็คือกินเลย แต่ว่าหมอของขวัญเขาบอกให้กินวันละแคปซูลใช่ไหม แต่ปุ้ยบอกให้แม่อัดไปเลยค่ะ 3 เม็ดเช้า 1 เม็ดกลางวัน 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดถ้าหมดแล้วบอกมา เดี๋ยวไปส่งให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออปุ้ยขับรถไปให้เลยวันที่ 17น่ะ ขับรถไปตอนบ่ายโมงนะคะ สามีจียอนน่าจะเป็นแน่แต่หายแล้วค่ะ ดีค่ะทุกคนเพราะว่าแต่คนที่เป็นแล้วก็อาจจะเป็นอีกได้เนาะก็ให้ดูแลตัวเองดีๆ เออแม่ก็บอกปุ้ยเลยว่าอย่าไปโดนฝนนะ อย่าไปโดนฝนนะ เพราะว่าเนี่ยแหละโควิดมันมากับฝนมันอยู่กับฝนนะคะ ทีนี้ปุ้ยก็ออกกำลังกายใหญ่เลย <laughs> ออกกำลังกายใหญ่เลยเล่นโยคะ ให้เหงื่อออกตากแดดเช้าๆก็ไปตากแดดทุกคนเราอย่าไว้ใจอะไรไม่ได้เลย มันมากับอากาศบางทีทุกคน วันนั้นปุ้ยฟังข่าวนะคะ ฟังข่าวนะคะว่าเขาจะอยู่ภายใน 15 นาที จะอยู่ ปุ้ยฟังข่าวจากอะไรไม่รู้แหละว่าสำหรับคนที่เป็นแล้วแล้วกักตัวอยู่บ้านแล้วต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน เขาบอกว่าถ้าจะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะ ให้ทิ้งไว้ 15 นาทีขึ้นไป ปุ้ยก็เลยบอกอ๋อถ้าสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าตัวเองติดได้ยังไง บางทีคนข้างหน้าติดเป็นโควิด แต่เราไม่รู้แล้วการที่เราไปสมมติว่าเราเข้าไปซื้อเราเข้าแถวซื้อของ แล้วเขาให้ยืน 2 เมตรอ่ะยืน 2 เมตรปุ๊บใช่ไหมแล้วคนนี้อาจจะติด อาจจะเป็นโควิด โดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วพอเขาเดินไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เว้นระยะห่างถึงคิวเรารอจ่ายเงินตรงเนี้ยซึ่งเชื้อมันยังอยู่ภายใน 15 นาที ถามว่าเราจะยืนรอมัน 15 นาทีไหมกับการจ่ายเงินเราก็ไม่ยืนรอใช่ไหมเนี่ยแหละ เพราะว่าเชื้อยังอยู่ตรงนี้อยู่รอบในอากาศเนี่ย 15 นาทีทุกคนนะคะ ปุ้ยไปฟังมา แล้วมันก็น่าจะเป็นด้วยแหละ เพราะว่าแม่ปุ้ยไปรับเงินคนแก่ที่ธนาคารเนาะก็แม่เขาก็บอกเขาก็คือธนาคารอะเขาเว้นระยะห่างอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะพอคนนี้ไปปุ๊บอ่ะก็คิวแม่ใช่ปะคนข้างหน้าแม่อาจจะเป็นโควิด แต่เขาไม่รู้หรือเขารู้ แต่ไม่มีคนออกมาทำอะไรแทนเขาได้ จริงๆนะทุกคนบางคนน่ะหาเช้ากินค่ำแล้วหน่วยงานเข้าไม่ถึง จำเป็นจะต้องออกมาหางานทำเพื่อประทังชีวิตโดยที่คือเขาก็ไม่บอกใครว่าเขาติดโควิดหรือเขาก็ไม่รู้หรือเขาแค่คิดว่าเขาไม่สบายนะคะแล้วปุ้ยจะบอกอะไรให้ทุกคน โควิดลงปอดเนื้อกระตุกแม่ปุ้ยกล้ามเนื้อกระตุก นะคะกล้ามเนื้อกระตุกแล้วหายแล้วดีแล้วด้วยจากโปรตีนและวิตามินซี ฮะ
ซื้อแล้ว
แป๊บหนึ่งไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป นะคะเนี่ยแหละและตอนนี้แม่ไม่กล้ามเนื้อกระตุกแล้วนะคะ ไปทุกคนไปหาวิตามินซีมากินทุกคนไปหาโปรตีนมากินนะคะนี่แหละจะมาเว้าเรื่องแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ทุกคนคะฝนมันจะตกเดี๋ยวปุ้ยออกไปซื้อของก่อนนะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอให้คอมเมนต์เนี้ยขอให้โพสต์เนี้ยไลฟ์เนี้ยเป็นวิทยาทานของทุกคนนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะหาซื้อวิตามินซีมากินเก็บไว้ที่บ้านเลยหาซื้อโปรตีนมากินยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะต้องเป็นโปรตีนพืชนะต้องเป็นโปรตีนพืชนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะติดไว้ที่บ้านเลยอย่าไม่แนะนำให้เป็นโปรตีนเนื้อสัตว์เพราะว่าบางที ไวรัสนะคะมันอาจจะไปกินอะไรที่เป็นโปรตีนเนื้อสัตว์ก็ได้ไม่แนะนำนะคะซึ่งแนะนำเป็นโปรตีนพืชและวิตามินซีนะคะสมควรกินเลยยุคนี้ดูแลตัวเองดีที่สุดนะคะปลอดภัยมากเลยปลอดภัยสุดๆกับวิตามินซีกับ นะคะโปรตีนพืช ยี่ห้อไหนก็ได้ ถ้ายี่ห้อปุ้ยเนี่ยปุ้ยไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อปุ้ยสามารถรักษาโควิดหายแต่แม่ปุ้ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นเขาก็เลยหายจากโควิดลงปอดนะคะก็ได้จาก ยาของหมอด้วยนะคะผสมกันทำงานควบคู่กันนะคะขอบพระคุณทุกการรับชมขอบพระคุณทุกการแชร์และขอบพระคุณทุกการย้อนหลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย